ตีมันต้องเห็นพวกโจรขโมยหรือว่าอะไรแล้วแต่เงี้ย
อืมอืม
กล้องมาโดนสายมาโดนตัดทิ้งอ่ะใช่ไหม
อืม เป็นอย่างนี้มานานยังพี่
กันได้เลยครับ
พี่ฟังนะ
รถแต่ละคันมาโดนปุ๊บ มา ห้อยลงมาเลยอ่ะ
เป็นมานานยัง
ผมก็อยากจะฝากนะครับที่หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับคุณเข้ามาดูแลหน่อยไม่ใช่คุณจะผ่านวิ่งรถผ่านไปผ่านมาแค่มอง มันไม่ใช่มันหน้าที่ของคุณคุณต้องมาทำ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าประชาชนอย่างผมมาทำมันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของผมอยู่แล้ว
ครับ
แต่หน้าที่ของคุณคุณต้องทำ
อย่างนี้เรียกชุยเลยนะ
มาง่ายมากกว่าครับอย่าเรียกว่าช่วยเลย
อืม พี่
ส่วนมากจะเกี่ยงกันมากกว่า
อ๋อ
กูทำมั่งมึงทำมั่งกูมึงไม่ทำกูก็ไม่ทำมันเกิดนั้นมากกว่า
อืมก็เลยมาสภาพแบบเนี้ย
ส่วนมากนะครับ สภาพมันก็ออกมาแบบนี้ครับ
เหรอ
มันเกี่ยงไปเกี่ยงมามันก็อยู่แบบนี้ ลากกับพื้นกันเรื่อยเปื่อย
อืม
ถ้าเป็นสายไฟนี่ของใครดูดคนตายไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
อืม
แต่นี่เป็นสายพวกเคเบิลสายโทรศัพท์อันไหนที่คุณไม่ใช้คุณตัดทิ้งไปสิคุณจะไว้ทำไมเพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจ